คือแบบแต่ว่าเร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 าก็ไปเอาเอาคืนให้เพื่อนก็คือเอาไปเอาเสื้อเอาอะไรมาวางวางให้เพื่อนขึ้น
อ๋อณตอนนั้น
ครับขึ้นบันไดเมนตอนเผาศพก็คืออันนี้คือสะเทือนใจนะคือมันน้อย
ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าพวกเราชาวประชาเพชรเกษมเก้าแปด คงไม่มีใครเขามาสนหรอกเพราะพวกเราเกเรนักเรียนปนนักเลง กรุงธนสาวพาณิชย์เขาถูกใจเดินผ่านมาเมื่อไรให้ช่างกลดูแล สาวสาวพาณิชย์นาวันไว้เดินเจอกันที่ใดพี่อาสาไปส่ง กรุงธนสาวพาณิชย์เขาชอบใจเดินผ่านมาครั้งใดพี่ขอรับไปส่ง
ชอบ แล้วรอบค่ำที่ไปด้วยกันพี่โน้ตคอนเสิร์ตสร้างชื่อที่ไปเจอสี่พญา
ศรีพยานะที่คอนเสิร์ตที่ช็อปดำมาเต็มเลยนะข้างในนะแต่มาสารช่างศรีพยา
ใช่ นะผมจำไม่ได้มันมันมันนานเกินต้อง
ช่างศรีพยา
เจอสามใส่ช็อปสีอะไร
ใส่ดำนะใส่ดำดำมาครับความดำเขามาเยอะมาเป็นร้อยเต็มเลยเดินมาข้ามเราน่าจะประมาณสักสามสิบ
เฮ้ย โหตอนแรกหวังใจแม่งเจอชื่นเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อแต่ว่าศรีพยา
ไอ้ชายช่วยไหมไอ้ชายกิโลเก้าอ่ะ
เออแต่ว่าเราอ่ะก่อนไปเนี่ยเราเราไปลงข้างทางเราเอาของไปซ่อนเราเอาของไปซ่อนในในกลางทุ่งป่าฝั่งตรงข้ามห้างมันจะมีเป็นพวกหญ้าเยอะเลย
คอนเสิร์ตอะไรพี่
ผมจำคอนเสิร์ตน่าจะเป็นพี่เสือธนพลมั้ง
เหรอ
พี่เสือธนพลเออถ้าจำได้พี่เสือธนพล
ไปเลยเราก็ไปเต็มกันสามสิบ
สามสิบมาสักสามสิบเขาแน่นกว่าเขามาเต็ม
แต่เขาแน่นกว่า
ค่ำพวกผมไปคอนเสิร์ตใหญ่ๆกันไม่เกิน
แต่ว่าแต่ว่าตอน
ไม่ถึงร้อยครับสี่ห้าสิบ
แต่ว่าตอนตอนตอนขึ้นไปเนี่ยเขาตรวจค้นอาวุธไงทางเขาไม่มีอาวุธแต่ทางเราทางเรา
อ๋อในห้าง
ทางเราทางเราไปไปซ่อนไปในป่าแต่ตอนเราเห็นเขาแล้วว่าเขาดันออกจากห้างเนี่ยเราข้ามฝั่งมาหาทางเราแล้ว มาทางในป่าแล้วเอาเขาเตรียมของเตรียมเตรียมของของเราแหละเออเขาก็ดัน
อ๋อ
สรุปสรุปของอยู่ไหมครับ
ดัน ของอยู่อยู่
<laughs> นึกว่าหายนึกว่านึกว่าบูมาเอาไป
แต่ว่าแต่ว่าเขาเห็นเรามีของเขาก็กูถอยไปไม่ไม่ได้ไม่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 ได้ปะทะกัน
ก็ได้ดันกันนิดนึงอ่ะ
เออได้ดันกันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงมาเหมือนกัน
เออนะ
เนี่ย
แต่กรุงธนพี่เนี่ยผมว่าหลายๆอย่างผมบอกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในทางด้วยกันอย่างอุดข้าม เขาก็เฟี้ยว เขาพูดถึงเหมือนกัน
เขาเฟี้ยวครับก็คือ ยุคผมเนี่ย ชอบตีกัน
เดี๋ยวกัน
อ่ะ
อุดกับเราตีกัน
อ๋อ
ตีกันแล้วครั้งสุดท้ายก็คือยิงกันหน้าเซ็นต้า ด้วยด้วย
แซนต้า
ดวลดวลดวลกันหน้าแซนต้าแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
เป็นห้างเป็นห้างคือกลางๆอยู่แถวโซนโซน
มันเป็นศึกของรอบค่ำ
โรงเรียน
ใช่
ครับ
ตึงรอบค่ำแต่ก็คือแบบเคลียร์กันได้
แต่ณณตอนนั้นคือ
ไม่ใช่ยิงกันอยู่จะไปเคลียร์กันยังไงอะ
ณตอนนั้นอินไปลงเยอะแล้วอินปิดอินไปลงที่อุดอุดเยอะ
อ๋อ
ครับ
น่าจะเป็นประมาณอินแบบประกอบ น่าจะใช่ อินแบบประกอบเพราะอินแบบประกอบเมื่อก่อนนี้ผมเข้ารอบค่ำทีแรกใหม่ๆลงรอบค่ำทีแรก นั่งโรงเรียน ผมผมทำงานแล้วนะผมก็ขึ้นโรงเรียนตอนเย็นนะ รวมผลเนี่ย ก็ไปกันเต็มเลย อินอินเขาอยู่บางประกอบวัดบางประกอบตรงเซเว่นข้างข้างคอกเซเว่น
จำเขาได้
จำได้ผมจำได้เขาเขาเดินเขาเห็นรถเรา เยอะไง เขาก็เดินเข้ามาหาเรากลางถนนเขาถามว่าเอาป่ะ เขาถามว่ามึงเอาป่ะล่ะเออเอาต่างคนต่างแก่
อ๋อค้างมาเหมือนกัน
เออ
เพราะมันเป็นอินยุคสุดท้ายเออ
เอาป่ะล่ะ อินอินมาประกอบผมจำได้มีชุดเดียวประมาณสิบกว่าคน สิบกว่าคน แต่เท่าที่รู้จักก็คือ พี่เปียวก็รู้จักอยู่
มีพี่เปรี้ยว
พี่เปียวรู้จักอยู่พี่เปียวพี่เปียว รู้จักอยู่อันนี้ว่า เขาว่าเกลี่ยให้ พวกกัน
อ๋อเคลียร์ดันได้
เกลี่ยเขาเขาเกลี่ยให้
แล้วที่หนักๆเนี่ยไอ้สายร้อยหนึ่งที่ตีหนักๆเคสไหนที่จำได้ที่ต้องสูญเสียแล้วแม่งรุนแรงมากแล้วรบมันยาวนานที่สุดมีไหมร้อยหนึ่ง
มีเสียโฟกมีเสียเพื่อนเป็นคนเสียโฟกแต่ว่าเคสนั้นคือโฟกมันตกรถมันสอบวันนั้นวันวันนั้นวันสอบเสียเพื่อนเป็นคนเสียโฟก
มีเสียโฟกอ่า
โฟก
อ่าเพื่อนชื่อโฟกครับ
ใช่เพื่อนชื่อโฟก
โฟกอยู่สาย
สายยี่สิบ สายยี่สิบ
วันนั้นแลกกับ
พกท
อ๋อ
นั่งเรียนเขาโดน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 นั่งเรียนพกทแต่พวก
นั่งเรียนด้วยเหรอ
ครับผมโดนโดนนั่งเรียนก็คือเขากลับมาห้าคนนี่แหละ คุมหลังสาม คุมหน้าสองแต่ก็มีปืนนะ มีปืนอยู่ชุดหลังข้างหน้าก็มีมีดแต่ว่าเหมือนโดนปืนปากกาหรือ ปืนเข้าหัวใจไงจุดจุดสำคัญพอดี คือไม่ได้สู้ไม่ได้เลย โดนแบบโดนยิงสวนขึ้นมาก็เสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ปี ปี
น่าจะปีสี่ศูนย์นะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่แหละ
เหรอ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เนี่ยประมาณ
อืม
เหรอ
เนี้ยครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็
ประมาณเนี้ย
โฟกเสียเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือแบบแต่ว่าเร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 าก็ไปเอาเอาคืนให้เพื่อน
ตายเลย ก็เป็นเลย
ก็คือเอาไปเอาเสื้อเอาอะไรมาวางวางให้เพื่อนขึ้น
อ๋อณตอนนั้น
ครับขึ้นบันไดเมนตอนเผาศพก็คืออันนี้คือสะเทือนใจนะคือมันน้อย มันมันน้อยมากอะสำหรับ การที่เสียเพื่อนไปสักคนหนึ่ง นะโหผมเพื่อนซีด้วยเพื่อนซีพวกเราด้วย
อ่าสีสี
เชกัวลาเขาเรียกกัน
อ่าโฟก นะเช
อ่า
เรียกเชกูวาลาจะแต่งตัวแบบเชใส่หมวกเชกูวาลา เป๋ๆแล้วก็บางวันก็พกปืนบางวันก็พกมีดก็แล้วแต่เขา
แล้ววันนั้นเป็นวันพลาดของโฟก
ใช่โดนโดนส่วนเขาคุมประตูหน้าอยู่ห้าคน คุมประตูหลังสามประตูหน้าสองก็เคสนั้นคือไม่ได้สู้อะไรเลยเพราะตอนเรามาคือหน้าหน้าสถาบันเขาไม่มีคนเลย
ไม่มี
ไม่มีใครเลย
ชุดชุดใหญ่ไปไม่มีเลย
ไม่มีใครเลย แต่เพื่อนโดนเก็บตก
เก็บตก
เพื่อนโดนเก็บตกก็ เคสนั้นก็ไว้อะไรให้เพื่อนโฟก
ที่เดียว อาทิตย์หนึ่ง
แต่จริงๆแล้วว่ามีได้บ้างเสียบ้างอะแต่นี่เสียเสียหนัก
เดี๋ยวนั่ง
อย่าเพื่อน
อืมเสียใจด้วยครับพี่
ก็
อย่างพี่อ่ะพอร้อยหนึ่งมาแยกตรงบางปะแก้วจบแล้วอย่างกลุ่มข้ามฟาก
ครับ
มาต่อตรงพระประแดง
ครับ
รอบค่ำเนี่ยยังเจอใครอีกไหมสามทุ่มไปแล้ว
ก็เจอครับ
มีเจอพกทเจอบู
เจอพกทเจอผมเจอตลอดแต่พวกผมก็พลาดน้อยเพราะพวกผม
เฮ้ยถ้าข้ามมาถึงข้ามเรือพระประแดงนี่เรือหมดไม่ต้องนั่งป้ายดำเลยนะ
ค่อนข้างมีของ ครับป้ายดำผมเดินมั่งเมามั่งครับผมถือขวดเหล้าเดินดกดกเดินเดินกลับบ้านก็มีครับ
จริงดิ พี่โน้ตอ่ะ
ผมจะบางทีผมก็ข้ามไปส่งเพื่อนแล้วผมก็กลับมา
ครับ ครับ
ผมข้ามไปส่งเพื่อนที่แถวคลองขุดแถวแล้วผมก็ข้ามผมก็นั่งรถมา
ไปบ้านเราด้วยเหรอ
ครับเดินไปด้วยกันครับเมายังไม่ถึง
แล้ว แล้วพอผมก็ผมก็กลับมาผมคนเดียวกลับบ้านเพราะผมบ้านมาผมอยู่ฝั่งนี้
ครับ ยังไม่ถึง
ไปเพื่อ
ก็ข้ามไปส่งเพื่อน
เดินมีปืน
ข้ามส่งเพื่อน
ก็มีมีมีปืนมีมีดมีอะไรครบเดินแต่สายสายพระประแดงข้ามฟาก
ผมบอกเพื่อนผมบอกเพื่อน
อันนี้มึงเรียนกรุงธนแล้วมึงเป็นกันแบบนี้เหรอ
คือ เขาตั้งฉายาให้เราอะไรจีวิวาทไอ้พวกโจร
อ๋อนี่ตีวิวาทเหรอ
ครับจีวิวาท
นี่จะไปวิวาทกับใครมึงดูแลตัวเองแต่ดูแลตัวเองได้นะไปส่งเพื่อนแล้วเดินกลับ
ก็คือ ครับ ครับผม
ไอ้กว่า
จริงๆอันนี้เรื่องจริงครับเดินไปเรื่อย
บางทีบางบางบางทีไม่กลับก็นอนบ้านเพื่อนแล้วกลับอีกวันหนึ่ง
ก็บ้านผมจากท่าน้ำไปถึงบ้านผมก็ประมาณ โลได้ก็เดินคุยกันสองโลเดินคุยกันเมาเจอใคร
สองโล ไปเพื่อแล้วไป
ไม่ใช่แบบว่าไอ้ข้ามฟ้าเนี่ยเวลาเขาจะมาโรงเรียนอ่ะบางทีเขาจะลงไปที่อิม
เมา
บ้านผมอยู่ท่าบ้านผมอยู่ท่าน้ำพระประแดงผมก็ต้องถอกจาก
อ่ะ
ไปลงที่อิมแล้วก็ผมก็
แล้วก็มาด้วยกัน
ผมก็ไปเจอสารพัดช่างผมไปผมผมก็เดียวว่าไปเจอช่างนู้นช่างนี่แต่ว่าเราก็เอาตัวรอดของเรามาได้ก็
ไปนั่งกวนตีนแถวอิมครับร้านร้านเจ๊นะมีร้านเจ๊อยู่ที่พวกกรุงเทพช่างเขานั่งผมก็
ก็ไปไปคน
อ๋อโอเค
ไปเข้าไปนั่ง
ไปลงอิม
แต่ กูกูงงพวกมึงไปเพื่อ แต่ว่า มันมันเป็นเรื่องราวสมัยหนึ่งต้องบอกว่า หลายๆอย่างเหตุการณ์จะไม่พูดอันนี้พูดถึงสูญเสียก็ต้องเสียใจกับครอบครัวพี่เบิร์ดพี่
พี่โฟก
โฟ
พี่
พี่โฟก
โฟครับ
โฟกพี่โฟกด้วยนะครับที่เสริมรวมทั้งพี่เบิร์ดที่โดนฟันด้วย
จะแต่งงานแล้วด้วย
พี่พี่เบิร์ดด้วยแล้วก็
พี่เบิร์ดด้วย
จะแต่งงานด้วย
ฉุย
พี่ฉุยโดนอีกแล้วเหรอ
ฉุยโดนตอนรุ่นผมตอนประมาณสี่สองสี่สามปีสี่สามอันนี้คืออันนี้คือตอนตอนที่ผมเข้าปวชปีหนึ่งอ่ะ
อันนี้เจนต้น อ่า
พี่อันพี่เลิกเขาจบแล้วแต่ผมมาต่อกับทางทางพี่เอกเขา
จะจบแล้ว
คือข้อมเกี่ยวระหว่างอยู่ด้วยกันอยู่
ระวัง
อ่า แล้วก็
พี่โน้ตกับพี่โน้ตกับพี่เอกพี่โน้ตท็อปกันอยู่รุ่นเดียวกับพี่เอกป่ะ
น่าจะเป็นรุ่นน้องนิดหน่อย
เอกเอก เอกเอกเขา
ปีสองปี
ปว
นี่พี่เอกนี่
ปวปวสครับผมปวช
นี่รักเบนนะ
แต่เป็น แต่ทีนี้คือพวกผมเนี่ยกรุงธนนี่ดีอย่างหนึ่งพี่เชษฐ์กรุงธนเนี่ยจะไม่ค่อยถือรุ่น
เออ
จะไม่ค่อยถือรุ่นเป็นเพื่อนกันหมด จะเป็นเพื่อนกันหมดคือแบบคุณมาจากไหนแต่ว่าขอให้เป็นสายเลือดรักรักที่นี่เหมือนกัน
คือคือให้ให้วางสถาบันเก่าก่อน
ครับ ครับวางสถาบันเก่า
อ๋อ เอออันนี้ต้องบอกว่าให้วางสถาบันเก่าก่อน
ผมชอบตรงนี้ ครับ
คือไม่มีรังเลือด
ครับแล้วก็ไม่มีเช็คแต่ถ้าคุณไม่ถอดมาวัดกันก่อน
ที่เขาเรียกกัน อืมตรงนั้น
เอาให้เคลียร์เอาให้คาใจ
ให้จบตรงนั้นน่ะ
ให้จบตรงนั้นแล้วเราคือเพื่อนกัน
เพราะกรุงธนมีนะแม่ง
ครับแล้วตัวตัวผมเองเนี่ยถามพวกเลิกถามพวกเพื่อนๆดูได้ว่าตัวผมเองเนี่ยตัวผมเล็กนิดเดียว
แรงเพราะอะไร
นิดเดียว
แต่ผมบอกว่ามาเลยเยอะ
นิดเดียว
นี่ที่นี่ที่นี่คือกรุงธนแล้วนะครับคุณจะมาจากที่ไหนผมไม่รู้แต่ที่นี่คือกรุงธน ถ้ายังไม่เคลียร์ตัวเองมาวัดถ้าคุณยังเอาชื่อนู้นชื่อนี้มาติดอยู่ มากับผม แล้วผมก็ไม่ได้เอ่ยอ้างสถาบันเก่า
สมัยก่อนแรงๆเนี่ยทุกวันนี้พี่เอกทำงานอะไร
ทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ในย่านปู่เจ้าสมิงพราย
ครับ ครับผม
สยามสตีล
อย่าไปเอ่ยชื่อเขาบริษัทยักษ์ใหญ่
อ้าว
อย่าไปเอ่ยชื่อเขา
แล้วพี่เอก
ครับผมเปิดร้านร้านในแฟลตโฮม ทำรับส่งพัสดุ
เฮ้ย
ครับผม
โลจิสติกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่ใช่แล้วพี่จบสายนี้หรือเปล่า
ไม่
ไม่เกี่ยว โอเคครับเสี่ยเอกทุกวันนี้ดูอาชีพการงานดีแล้วส่วนพี่น้องครับตอนนี้ทำบ่อนหรือทำอะไรอยู่ที่ไหนครับพี่
ก็ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้บ่อนปิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้จะแย่ตอนนี้ใครทำบ่อนก็รู้อยู่ครับแย่งข้าวหมากินตอนนี้
แล้วตอนนี้พี่อ้าวโอเคเปิดพระประแดงบาร์
ตอนนี้ก็ทำร้านเหล้าพระประแดงบาร์แล้วก็ร้านแฮชแท็กแต่ตอนนี้ปิดอยู่นะเดี๋ยวร้านเปิดก็มาเที่ยวกันแต่แล้วก็แล้วก็ตอนนี้มาทำไก่หมุนทำซิ่งครับพี่
อ่า ไก่หมูหำซิ่ง
ใช่ตัวเก้าสิบเก้าบาท
ถ้า ช่วงโควิดปลดปล่อย จะลดให้กับแฟนรายการได้ไหมครับลดกี่เปอร์เซ็นต์
มาเลยครับมาเลยบอกเลยแฟนรายการ ARCHIWHA เดี๋ยวลดเลยให้เลยเลยครับไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวแถมพี่
โอเคขอบพระคุณมากครับเสี่ย เสี่ยโน้ตท็อปกัน
เดี๋ยวแถมพี่อาร์ให้ด้วย
เฮ้ย
คนนี้สุดครับคนนี้สุดครับ
เสี่ยโน้ตในติดตามในเฟซเสี่ยโน้ตท็อปกันอ่ะ
โดนทับกันครับ
อ่ะแล้วพี่เลิกครับขออนุญาตพี่เลิกทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
ก็ทำอยู่สนามบินครับ
อ๋ออยู่สนามบินเหรอ
สุวรรณภูมิ
คาโก้หรือว่าในส่วนไหนพี่
ของอุปกรณ์ภาคพื้นครับเป็นช่างเทคนิค
เฮ้ย นี่เป็นสจวตขับเครื่องบินเหรอครับ ในอยู่ภาคพื้น
อุปกรณ์ภาคพื้นครับ
นี่วิชาจากกรุงธนหรือเปล่า
ก็ อยู่ช่างยนต์ครับ
เย็ด ช่างยนต์ไปดูแลเครื่องบิน
ไม่ใช่ก็เป็นรถรถนี่แหละครับ
ก็ถูกแล้วช่างยนต์ไง
รถยนต์
ก็พวกรถนี่แหละ
รถยนต์ที่อยู่ในสนาม
คือนี่ตรงสาขาไง
ครับผม
อ่า
เออ
คือเครื่องบินเนี่ยมันจะเป็นของผู้พิพากร
เครื่องบินมีเกียร์ถอยหลังไหมครับพี่
ไม่มีครับเขาใช้รถดัน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ส่วนมากจะเข็น เขาจะเขาจะมีรถดันดันออก
เอา อ๋ออันนี้ผมต้องบอกว่าอ่ะก่อนที่จะจากกันไปในเทปนี้ยังไม่เต็มสายร้อยหนึ่ง
ครับ
ผมให้เป็นร้อยหนึ่ง
อันนี้แค่บางส่วน
นะ
ขาด
ส่วน
ขาดสามยี่สิบ
ร้อยหนึ่ง นี่กรุงธน สกิดติดตลอดนี่สายนี้เลยเขาร้อยหนึ่งแล้วไงพี่
มันต้อง มันต้องมันต้องแบบสมมติว่าจะมาแบบ ต้องเรียกหัวหัวมารุ่นเก่าๆมันมันมีอีก
นี่ยังไม่ใช่หัวอีกเหรอ
มีมีตัวจี๊ด
เยอะ
มีเยอะ
อีกเยอะตัวจี๊ดอีกเยอะตัวแบบกันกันอีกเยอะ
เทียบ เยอะแล้วก็
แต่ผมพวกผมนี่คือระดับหนึ่งแต่แต่แปดสองนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
มัน
โอเคผมว่าหลายๆคนนะเขาจะไม่ยกหางตัวเองงั้นเหมือนเหมือนหมาขี้อ่ะ คือต้องบอกว่า เรารู้จักกันส่วนตัวมาก่อนแล้วเราก็พอเห็นใครในยุคหนึ่งผมไม่ได้ว่าปรามาสว่าใครจะเป็นสถาบันจะสี่คิงจะห้าเสือจะอะไรทุกคนแม่งเก่งกันหมดแต่ว่าช่วงจังหวะและโอกาสผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนตอนนั้นน่ะทุกคนมารวมกันทุกคนผิดหวังจากสถาบันที่อื่นมารวมกันได้ตรงนี้ด้วยความศักดิ์ศรีเป็นกรุงธนผมบอกเลยนะด้วยความแม่งคำว่ากรุงธนน่ะผมก็เป็นผมก็เรียนราชภัฏธนบุรีผมมั่นใจในฝั่งธน
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าคำว่ากรุงธนแม่งยิ่งใหญ่นี่ ผมคิดเลยว่าเราต้องบอกว่าเรารู้สึกว่าเรายิ่งใหญ่มากเราเลยไม่ยอมให้เสียบางไง ไม่ให้เสียฝั่ง
แต่กรุงธนดีอย่างพี่กรุงธนทุกวันนี้เอ่อแยกกันย้ายกันแต่ว่าผมมาทำร้านเนี่ยพี่น้องกรุงธนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆกันนะก็แวะมาหาผมนะ
กินติดได้
ก็มาได้หมดพี่ก็มาหากันเลยทุกวันนี้ก็มากรุงธนก็มาหา
บ่อย
ติดบ่อย ทุกวันนี้ก็มาหา
แต่ผมมาติดติดฮีแล้วก็ไม่ให้มาเลย
อ่ะเอาตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมของชาวพี่น้อง เทคโนโลยีกรุงธน
กรุงธนครับผม
มารวมกันได้ที่พระประแดงบาร์นะครับอยู่ตรงบริเวณ สะพานภูมิพลลงมาจากพระรามสามหรือว่าลงมาจากปู่เจ้าลงมาประมาณสองร้อยเมตรจะเจอซ้ายมือมีร้านดังๆในโซนนี้นะครับ
เปิดยังครับ
พระประแดงบาร์นั้นตอบโจทย์สำหรับคนที่หื่นกามเยี่ยนกระหือรือและที่นี้อยากจะให้มาตรงนี้บริหารโดยทีมงานเสียโน้ตแล้วก็จะมาเจอพี่เอกมาจบอยู่ตามนี้ นะครับแล้ววันนี้ทางรายการทีวีต้องขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับอยากจะมีเสื้อแจกนะครับตอนนี้แจกให้พี่โน้ตเอาไปผ่าแบ่งแจกกันสี่ห้าคนนะครับรายการทีวีต้องขอบคุณนะครับกรุงธนร้อยหนึ่งค่ำเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้รายการทีวีฝากไว้ว่าการใช้ชีวิตไม่จำเป็นจะต้อง ประสบความสำเร็จชีวิตตั้งแต่สมัยเรียนหลายๆคนพลาด หลายคนเลือกที่จะใช้ทางเดินชีวิตแบบวัยรุ่นแต่ณตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าความสำเร็จนั้นอยู่แค่เอื้อมพี่เอกเป็นผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ พี่เอกกิโลเก้าได้ เลือกทางเดินชีวิตโดยการเป็น ขนส่งโลจิสติกทุกประเภทพี่โน้ตได้ทำ บ่อนได้ทำสถานเริงรมย์ได้ทำทำความเอาพี่โน้ตได้เปิดร้านอาหารได้เปิดผับตามความสนุก
งานเข้า
เข้าแล้ว วันนี้ตำรวจลงเต็มวันนี้ตำรวจแต่ตังแต่ตัวเยอะอีก
แล้วส่วน อ๋อหยอกครับหยอกครับพี่โน้ตอันนี้ผมหยอกพี่โน้ตได้เปิดร้านสถานบันเทิงที่ตอบโจทย์คนเที่ยวแล้วส่วนพี่เลิกก็จะได้ทำหน้าอาชีพที่เงินเดือนก็จะสูงหน่อยค่าตอบแทนสูงเพราะว่าการทำงานเสี่ยงกับความเสี่ยงสูงด้วยและพี่เลิกได้ทำนี่แหละครับคือเทคโนโลยีกรุงธนร้อยหนึ่งวันนี้ต้อง ฝากไว้กับการใช้ชีวิตอย่างประมาทกับชีวิตนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าพวกเราชาวประชาเพชรเกษมเก้าแปด คงไม่มีใครเขามาสนหรอกเพราะพวกเราเกเรนักเรียนปนนักเลง กรุงธนสาวพาณิชย์เขาถูกใจเดินผ่านมาเมื่อไรให้ช่างกลดูแล สาวสาวพาณิชย์นาวันไว้เดินเจอกันที่ใดพี่อาสาไปส่ง กรุงธนสาวพาณิชย์เขาชอบใจเดินผ่านมาครั้งใดพี่ขอรับไปส่ง กรุงธนเดินไปไหนมาไหนเจอพาณิชย์เมื่อไรแซวจนแทบเป็นลม สรรหาคำชมมาจากไหนจะสับนิดไม่มีใครสงสัยต้องเป็นกรุงธน